สวัสดีครับพบการ test เกม Nova 5T วันนี้เราจะเล่น Call of Duty Mobile เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรในการ test ต่างๆ แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นคือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่นแล้วก็จับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่าตัวเกมก่อนนะครับ กราฟิกที่ปรับได้สูงสุดคือสูงมาก แล้วก็ frame rate เป็นสูงมาก แต่เราไม่ทำอย่างนั้น เราจะเลือกเป็น 60 เฟรมคือ นี่ frame rate สูงสุด มันก็จะลดกราฟิกลงไปเหลือสูง ซึ่งก็ยังได้สูงอยู่นะครับ ไม่ใช่กลางหรือต่ำนะ เรียกได้ว่ากราฟิกระดับสูงก็ยังเล่น frame rate 60 fps ได้ ส่วนการดาวน์โหลดทรัพยากรคือโหลดมาทั้งหมดแล้วนะครับ 100% โอเค ไปพบกับช่วงแรกกันดีกว่าครับ โอเคครับผม Call of Duty Mobile กับ Huawei Nova 5T ช่วงแรก เล่นแบบกราฟิกสูง frame rate 60 fps นะครับ ช่วงแรกเหมือนเดิมเราจะไม่อ่านหน้าจอก่อน frame rate เริ่มต้น 60 นะครับ อุณหภูมิเริ่มต้น 35 โดดเลย ลงถึงพื้นแล้ว หาปืนก่อนครับ พอปรับกราฟิกระดับสูงนี้ภาพสวยเลยนะเกมนี้ texture ต่างๆดูแบบชัดเจน เฮ้ย เจอก่อนเลย เจอก่อนก็ไปก่อนสิครับ นอนไป เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่าโหมดเกมของ Nova T ก่อนครับ นี่ เป็นค่า default นะ เร่งเกมเฉยๆ ไม่ต้อง boost ตรงกลางนี้นะฮะ เอาเป็นอย่างนี้ก่อน ถ้าเฟรมตกค่อยไป boost อีกทีฮะ รวมๆเล่นมา 5 นาทีก็ยัง frame rate 58 59 60 อยู่นะครับ เกาะๆอยู่ ว่างๆก็นี่ครับ ให้ดู gyroscope กันนิดนึง นี่ เห็นไหม นิ่ง แล้วก็นิ่งมากเลย นิ่งตามมือมากๆครับ เรื่องฮาร์ดแวร์ภายในนี้ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ Huawei เขาให้แต่ของที่ได้มาตรฐานของดีมาอยู่ละ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ อย่าง gyro นี้ก็อย่างที่เห็นครับ ฟิวไปดีกว่าฮะ ข้ามฝั่งดีกว่า เดี๋ยวช่วงที่ 2 เราจะเล่นแบบ multiplayer กันนะครับ แบบอ่านหน้าจอไปด้วย แล้วช่วงที่ 3 ค่อยเล่นแบบBattle Royale เหมือนเดิมแต่อ่านหน้าจอ ส่วนพัดลมจะติดไหม เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะ มันอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเครื่องมันไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วครับ เหมือนมีคนอยู่เลยกราฟิกสวยดีเนาะ ตรงนี้ดูสีน้ำ สีของน้ำกับพื้นหญ้าตรงนี้ สวยเลย ได้ไหมได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ ได้อยู่ก็แปลว่าได้ไง นี่ขนาดกราฟิกระดับสูงฮะ frame rate ยังนิ่งอยู่ 58 59 60 แล้วฮะ สบายมากๆ อย่างที่ผมบอกไว้ในไลฟ์สดหรือว่าในหลายๆคลิป ที่ผม test ตัวเนี้ย สิ่งที่ผมต้องการทำ เจ้ามือถือตัวเนี้ยเพราะมันเป็นมือถือเก่าใช่ไหม บางคนจะสงสัยว่าจะทำทำไมมือถือเก่า แต่ว่ามันเล่นเกมได้ดีมากไงฮะ หัวใจหลักๆ2ข้อที่ผมอยากทำตัวนี้ก็คือ 1 อยากให้คนที่ งบไม่เยอะกำลังทรัพย์ไม่เยอะสามารถหามือถือ ที่เล่นเกมได้ดีจริงๆ frame rate นิ่งจริงๆ ได้มาเล่นมันจะได้ฟินๆฮะ ไม่ใช่จ่ายตังไป เกือบหมื่น frame rate ไม่ค่อยนิ่งเงี้ยปรับได้ไม่สุด มันไม่ใช่ฮะ และอีกอย่างนึงคือผมไม่ชอบแบบ หลายๆ ที่อะที่แบบ อวยพวกมือถือ 7-8 พันบอกเล่นเกมได้เหมือนมือถือเป็นหมื่น 15,000 ผม ไม่ใช่ฮะ คนเรามันพูดความจริงกันดีกว่าไอ้พวกมือถือพวก 7-8 พันตรงนั้นพวกนั้นอ่ะมันอาจจะมีข้อดีเช่นแบบจอ AMOLED ลำโพงคู่120 frame rate ไอ้ไม่ใช่ refresh rate 120 Hz ซึ่งก็โอเคเข้าใจได้เป็นข้อดีแต่ว่าถ้าบอกก็ เล่นเกมได้ ดีมากไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยมีคนแถวนี้ ไปไปนอนไป มันไม่มีมือถือตัวไหนหรอกครับที่แบบ perfect มันมีทั้งข้อดีข้อเสียฮะ
Okay.
อยู่ที่เราจะรับข้อเสียมาได้ไหม แล้วข้อดีมันตอบโจทย์เราไหม มากกว่า อยู่ตรงนี้พอดี น้องบอทอยู่นี่พอดีอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ โอเคครับผมไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่าช่วงแรกนะครับ Call of Duty Mobile กับ Huawei Nova 5T มาดู Frame Rate Average ครับ 47 แล้วก็มาดูตรงกราฟนี่อย่างที่บอกหลายคลิปแล้วครับมันจะรวมเอาช่วง 30 เฟรมที่เป็นล็อบบี้มา เรามาดูเฉพาะช่วงที่เป็น gameplay เห็นไหม คือ 60 นิ่งๆ นั่นเองครับ 58 59 60 อยู่ตลอดมาดูที่อุณหภูมินะครับความร้อนสูงสุดที่ไปแตะก็คืออยู่ที่ 40 แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 38 39 ครับ เรียกว่ายังทำได้ดียังเย็นอยู่เหมือนเดิม CPU usage นะครับไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำแล้วก็ดู frame time นิ่งๆเลย ไปพบกันช่วงที่ 2 ต่อเลยครับช่วงที่ 2 Call of Duty Mobile กับ Huawei Nova T คราวนี้ไปเล่น Multiplayer แล้วก็อ่านหน้าจอไปด้วย ไม่ใช่ multiplayer ธรรมดานะครับ แบบ 10v10 นะครับ ก็จะกินเครื่องมากกว่า multiplayer ทั่วไปอีกนิดนึง อุณหภูมิเริ่มต้น 36 นะครับ frame rate เริ่มต้น 60อ้าวได้ได้ โอ้โอ้ มาดูกันว่าเกมนี้อัดหน้าจอไปด้วย frame rate ความร้อนจะเป็นไง อุ้ย มันเยอะ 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 มันเยอะแต่ยังได้ เยอะจังเลยอ่ะ เยอะจังเลยอ่ะ ตามจังเลย นี่ไง นี่ไง ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้อง hop ไม่ต้อง hop โอ๊ย ได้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 อยู่ อ้าว โอเค โอ้ โดนข้างหลัง เห็นอยู่ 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 ได้ได้ สไลด์ก่อน ระเบิด เอ้ย โอ้โห ได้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  ไปกับเพื่อน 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 ย่อมได้เปรียบ โอเค ชนะ เดี๋ยว multiplayer อีกเกมดีกว่าครับ โอเคครับผม multiplayer 10v10 เหมือนเดิม โอ้ ได้ได้ได้ โอ้โห โดนสอย นี่ test มา 22 นาที อุณหภูมิตอนนี้ 39 แล้วฮะ ก็ยังไม่ถึง 40 นะ เรื่องรักษาการจัดการพลังงานรักษาอุณหภูมินี่ เป็นจุดเด่นของหัวเว่ยอยู่แล้วครับ ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ นอนไป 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 พวก นอนไป frame rate ยังสบายๆนะ 58 59 60 ถึงจะมี player อยู่ใน map เดียวกันถึง 20 คนฮะ เดี๋ยวน้องๆจะบอก เอ้ย พี่อวยจังเลยรุ่นเนี้ย มันไม่มีข้อเสียบ้างเหรอ มีครับ ทุกรุ่นต้องมีข้อเสียอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าเรารับได้กับข้อเสียหรือจุดด้อยของมันได้ไหมโอ้โห เพียบ เพียบ แต่ก็ได้ไหม ได้ ได้ ได้คู่ ได้ ได้คู่ครับ ขอบอก อย่างที่บอกไปในคลิปก่อน ตัวนี้ข้อจุดด้อยมันก็คือจอ 60 เฮิร์ตซ์ โอ้โห ได้ ได้ดิ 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 แล้วก็อีกอย่างก็คือลำโพงมันเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ลำโพงเดี่ยว คุณภาพเสียงดี แต่ว่าความดังไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องบอกตรงๆ แต่ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แบบว่าโหเสียงเบามากอะไรเงี้ย เสียงอาจจะไม่ได้ดังแบบเท่าตัวที่ลำโพงดี แต่ได้มาตรฐานประมาณนั้น จุดด้อยอื่นๆก็อะไรอีกอะ จอ IPS แล้วกัน บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นจุดด้อย บางคนก็อาจจะไม่ซีเรียส ส่วนอื่นๆที่เป็นข้อพิจารณาแล้วกันครับ ไม่ใช่จุดด้อย เช่น แบตเตอรี่มัน 3,750 มิลลิแอมป์ คือถ้าดูตัวเลขก็โอ้โห น้อยจังเลย แต่มันจัดการพลังงานได้ดีครับ มันเทียบกับแบตประมาณ 4,500 ของยุคนี้ โอ้ เพียบเพียบเพียบ เพียบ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  ได้ได้ได้ ส่งน้องหมาไป จัดการมัน เรียบร้อย เรียบร้อย หมากัดขา ให้หมามันกัด ขาของพี่ได้ เมื่อกี้ที่บอกว่าแบตมัน 3,750 มิลลิแอมป์ ส่วนการชาร์จก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่อย่าเรียกว่าแย่ เรียกว่าดี ดีเลย เพราะว่าชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ ก็ยังถือว่าโอเคในยุคนี้ เฮ้ย frame rate ไป 4950 แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็ boost สิครับ นี่ไง boost อีกขั้นหนึ่ง เป็นไงฮะ กลับมา 50 กว่า frame rate มันร่วงเพราะว่าอุณหภูมิไป 42 นี่เอง ตอนนี้ boost แล้ว เดี๋ยวคอยดูว่า เป็นยังไงบ้าง อุ้ย เห็นไหม frame rate พอเรา boost ปุ๊บก็ ขึ้นมา 50 ปลาย 60 change gear ครับ boost ไนตรัสให้กับ Nova 5T เฟี้ยวเงาะจัด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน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 แต่ได้ เห็นอยู่ อ้าว ชนะเลย โอเคครับ ไปสรุปช่วงที่ 2 กันดีกว่าครับ Call of Duty ช่วงที่ 2 นะครับ กับ Huawei Nova 5T มาดู Average Frame Rate 53 แล้วก็มาดูที่กราฟ ก็เป็นไปตามที่เห็นนะครับ ช่วงที่เป็นล็อบบี้ก็ 30 เฟรม แล้วก็มาช่วง gameplay ก็เห็นไหม 60 นิ่ง ๆ แล้วก็นี่คือหมดเกมแรกมาต่อเกมที่2ก็ยัง 60 นิ่ง ๆ นะฮะ แล้วก็มีช่วงที่ความร้อนมันไป 41 42 เห็นไหม มันก็จะ drop frame rate ลงมาเหลือประมาณ 50 เฟรม พอเรากด boost เข้าไปอีกขั้นหนึ่งก็ขึ้นไป 60 เหมือนเดิมครับผม ส่วนอุณหภูมิความร้อนนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 42 องศา เรียกได้ว่าเริ่มอุ่นแค่นั้นเอง มาดูที่ frame time นะครับ นี่นิ่ง ๆ แล้วก็ดู CPU state ประมาณ 60-65 ครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากเดิมนิดนึง พอเราอ่านหน้าจอไปด้วย ไปพบกันช่วงที่ 3 ต่อเลยครับ โอเคครับ ช่วงที่ 3 Call of Duty Mobile กับ Nova 5T เล่น Battle Royale กราฟิกสูง frame rate 60 แบบอัดหน้าจอไปด้วยแต่อัดผ่าน Mobizen นะครับ แอปนอก frame rate เริ่มต้น 60 อุณหภูมิเริ่มต้น 37 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ได้ boost ก่อนเอาเล่นแบบค่า default ใช้ AI เร่งเกมเฉยๆ ถ้าความร้อนขึ้น frame rate ตก เดี๋ยวค่อยไป boost กันอีกทีหนึ่ง คือ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ยทำไมมันเล่นเกมดีจัง ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปในรายละเอียดอะมันก็ไม่ใช่เหตุผลอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไร มันตอบโจทย์มันมีคำตอบให้อยู่แล้วครับ เพราะชิปตัวเนี้ยมันออกแบบมาดี Kirin 980 นะฮะ ออกแบบมาดีตั้งแต่ ช่วงที่มันเปิดตัวแล้ว อย่างแรกคือมันผลิตด้วยเทคโนโลยีขนาด 7 นาโนเมตร ซึ่งก็ยังถือว่าโอเคอยู่ในยุคนี้นะ 7 นาโนเมตร ผลิตโดย TSMC ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพชิป การรักษาอุณหภูมิเนี่ย ไว้ใจได้ Core CPU ก็เป็นตัวแรก ที่ใช้ Cortex A76 นะครับ ก็ถือว่าล้ำในยุคนั้น แล้วการจัดเรียง CPU ของเขาอ่ะ เขาจัดแบบ ไม่ใช่เหมือน ชิปยุคนั้นก็จะเป็นแบบว่า core ประหยัด 4 core พลังcore ประสิทธิภาพ 4 ใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันต่างตรงที่ มันใช้ core ประหยัด 4 เหมือนกัน แต่มันจะมี core ระดับกลางคือ ใช้ ประมวลผล สูงขึ้นมาอีกนิดนึง อีก 2 core แล้วก็จะมี core ที่ประมวลผลขั้นสูงสุด 2 core คือวางแบบ 2 2 4 ครับ ไม่ใช่วางแบบ 4 4 เหมือน ชิปทั่วๆไปในยุคนั้น นี่ก็เป็นการ ออกแบบที่ล้ำอีกอย่างหนึ่งของชิปตัวนี้ GPU ก็เป็น ชิปตัวแรกที่ใช้ Mali G76 แล้วตัวนี้ จำไม่ผิดน่าจะ MP10 น่าจะ 10 core ด้วย แรงฮะ แรง อุ๊ย มันมีคนอยู่แถวนี้ ได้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  ไป นอกจาก GPU แล้วตัวนี้ก็มี NPU ซึ่งก็ถือว่าใหม่มากในยุคนั้นนะ แต่ยุคนี้มันก็ มีกันอยู่ทั่วไปแล้วครับ ชิป NPU คือชิปประมวลผล Neural Engine คือประมวลผลด้าน AI ตัวเนี้ย มี NPU 2 ตัว มันก็เลย มีประสิทธิภาพ ดีในครอบคลุมทุกด้าน ตอนนี้เล่นผ่านมา 38 นาทีจะ 40 นาทีแล้วครับ อุณหภูมิขึ้นไป 41 แล้ว แต่ frame rate ยังนิ่งอยู่นะ 60 อยู่เลย เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็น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 อยู่ดีก็กระโดดโผล่มา บ้าจริง บ้าจริงเชียว ใจหายแวบเลย แต่พูดก็พูดนะ สังเกตดูนะฮะ frame rate เวลาเราอัดผ่าน แอปนอก Third Party อย่าง Mobizen เนี่ย เห็นไหม มันนิ่งกว่าเราอัดผ่านตัวเครื่อง จริงๆนะฮะ ความร้อนก็น้อยกว่าหน่อยนึง จบเกมนี้ก็สรุปกันได้ละฮะ เพราะว่าครอบคลุม ทุกโหมด หลายรูปแบบ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องพูดทุกๆคลิปนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือสอง บอกไว้ก็คือต้องย้ำไว้ทุกคลิปเลยว่า ถ้าจะ เล่น มือถือมือสอง ต้องดูของให้เป็นนะครับ เราต้อง ศึกษานิดนึง เน้นรับมือจับของเอง อย่าไปแบบว่า ให้ส่งของอะไรโอนก่อนไม่ได้เด็ดขาดครับ เน้นรับมือ กันต่อหน้าจะได้เช็คเครื่องกันด้วย ยุคนี้ไว้ใจใครไม่ได้ครับ การเช็คเครื่องเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะเราก็คงไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เอาแค่แบบเฮ้ยกล้องเป็นไงลำโพงเป็นไง โทรเข้าออกได้ไหม มีรอยอะไรไหมรอบเครื่องจอ เป็นยังไงบ้างทัชสกรีนเป็นยังไงบ้างประมาณนั้น หุย โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยร่วง เดี๋ยวรอเผื่อเพื่อนเก็บ dog tag ไว้ให้ อาจจะยังไม่จบ ระหว่างนี้ นี่ test มา 44 นาทีนะโดยรวมตั้งแต่แรก ตอนนี้อุณหภูมิ 42 ครับ frame rate อย่างที่เห็นครับ 60 นิ่งๆ นิ่งแบบไม่ต้อง boost ด้วยนะ เพื่อนไม่รอดครับผม โอเค ไปสรุปกันดีกว่าครับ Call of Duty Mobile ช่วงที่ 3 นะครับ กับ Huawei Nova T เล่นแบบ Battle Royale อัดหน้าจอไปด้วยด้วยแอปนอกอย่าง Mobizen นะครับ มาดู Average 59.8 แล้วก็ดูที่กราฟ โอเค 60 เฟรมนิ่ง ๆ แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ อุณหภูมิก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต่างจากเกมที่แล้วคือ 42 องศาสูงสุด เรียกว่าแค่เริ่มอุ่น ๆ เท่านั้น ส่วนของ frame time ก็นิ่งจัดๆเหมือนเดิม แล้วก็ CPU usage ไม่ต่างจากเกมที่ 2 เท่าไหร่ครับ มาดูที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เล่นมา 45 นาที ตอนนี้เหลืออยู่ 67 ลดไป 33% ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเราอัดหน้าจอไปประมาณครึ่งชั่วโมง กับแบตเตอรี่ขนาด 3,750 มิลลิแอมป์แล้วก็อายุแบต 5 ปี ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สรุปนะครับ Call of Duty Mobile กับ Huawei Nova 5T เล่นได้ดีมาก ๆ เลยครับ ทั้งอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอเกาะ 58-60 ตลอดเลย มีบางช่วงพออุณหภูมิขึ้นไปถึง 42 frame rate ก็ drop ลงมาเหลือ 50 แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะเราสามารถกด boost ให้มันกลับไปที่ 60 เหมือนเดิม ที่สำคัญควบคุมอุณหภูมิได้ดีมากเลยครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมนี้แบบ frame rate นิ่ง ๆ ในงบที่ไม่สูงมาก เหมือนเดิมครับ ต้องการให้ test เกมไหนหรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นต์กันมาได้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ